สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้ ออกมาซื้อปูนขาวนะคะ เพื่อที่ว่าจะเอาไปโรยในแปลงผัก เห็นมี เอฟ ซี บอกว่าให้ใส่ปูนขาวด้วย จะเกี่ยวกับเชื้อรานี่แหละนะคะ แม่รอมก็เลยขี่มาซื้อปูนขาวที่ ร้านที่กุดเรือคำนะคะ ห่างจากบ้านสวนก็ประมาณ ไม่แน่ใจว่าสามโลหรือว่าสี่กิโลนะคะ ตอนแรกเลยเขาจะ เอาวางไว้ตรงท้ายมอเตอร์ไซค์ แต่รอมกลัวว่ามันจะมันจะเหวี่ยงมันจะ ล้ม ก็เลยให้เขาเอาไว้ตรงด้านหน้านะคะ ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์เอาปูนขาวมาไว้ตรงแปลงผักเลย เพราะว่า รู้สึกว่าจะห้าสิบกิโลหรือเปล่านะคะ ไอ้ลอมซื้อถุงใหญ่มาเลย เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าแบ่งขายมันกิโลละสิบบาท ถ้าซื้อยกก็อ่าถ้าซื้อยกเลยเนี่ย มันจะร้อยห้าสิบบาท มีห้าสิบโล ไอ้ลอมก็เลยซื้อยกมาเลยนะคะ มันหนักมาก หลังจากที่เอามอเตอร์ไซค์เอาปูนขาวไว้ตรงนี้แล้ว ก็เลยมีความคิดว่า เอามอเตอร์ไซค์เนี่ยขนปุ๋ยมาไว้ตรงนี้เลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องยกไกลนะคะ จะได้ไม่ต้องยกของหนัก ตอนนี้ที่เห็นมืดๆนี่ก็คือใกล้ค่ำแล้วนะคะ ดวงอาทิตย์จะตกดินแล้ว กลางวันมันก็ทำไม่ได้อยู่ดีนะคะ เพราะร้อนมาก ร้อนสุดๆเลยนะคะ ตอนนี้ โซลาร์เซลล์สปอตไลท์เราทำงานแล้วนะคะ ก็จะทำให้สว่างขึ้นนะคะ ก็จะเอาปูนขาวโรยทุกๆแปลงนะคะ แต่ก็โรยไม่มากหรอก ไม่รู้ว่าเขาใส่ปริมาณเท่าไหร่นะคะ ก็ค่อยๆแบ่งไปจะได้ไม่ต้องยกของหนักมากนะคะ หลังจากที่ใส่ปูนขาวทุกแปลงแล้ว ต่อไปก็จะเอาดินที่เราซื้อมาโรยทุกแปลงเหมือนกันนะคะ หลังจากที่เราโรยดินทุกแปลงแล้ว ต่อไปเราก็จะเอาขี้วัวแห้งมาโรยทุกแปลงนะคะ แล้วเราก็จะใช้จอบ อ่า พรวนดินคือเคล้าดินให้มันเข้ากันนะคะ หลังจากที่ เราเอาขี้วัวใส่แล้วนะคะ แต่ว่าไม่เสร็จหมดทุกแปลงหรอกนะคะ เพราะว่าพอดีโทรศัพท์มันร้อนด้วย โทรศัพท์มันดับไปก็เลย ไม่ได้อัดเทปอัดคลิปไว้ทุกขั้นตอนนะคะ ที่เราทำ ตอนที่ไม่มีเนี่ยคือเราก็จะเอาขี้วัวแห้งนั่นแหละไปใส่ในแปลง แล้วก็จะใช้จอบนั่นน่ะคือเหมือนแบบพรวนดินสับๆดินให้มัน คละเคล้ากัน นะคะ แต่ทำไม่เสร็จนะคะ ทำได้แถวเดียว มันปวดหลังนะคะ เดินแบบมันเริ่มเซแล้วแหละ เพราะว่ามันใช้ระยะเวลายาวนานมากเลยกว่าจะเสร็จนะคะ แล้วก็เลยมารดน้ำต้นไม้ต่อ ความที่เมื่อยก็เลยนั่งรถนะคะ ก็นั่งรถแบบสบายๆเลยนะคะ ฝาก เอฟ ซี เป็นกำลังใจด้วยการชมคลิปย้อนหลังจนจบคลิปนะคะ ถ้าคลิปไม่เด้งแจ้งเตือนพิมพ์หาชื่อช่องพิราวรรณ ชาแนล กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่มีเมตตาอย่างสูงนะคะ สวัสดีค่ะ